สวัสดีครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 17 Apple มีการอัปเดตครั้งใหญ่ให้กับ iMessage ในแอปข้อความทำให้การใช้งานครอบคลุมยิ่งขึ้น ดีขึ้น ง่ายขึ้น น่าใช้ยิ่งกว่าเดิม ไปชมกันเลยครับ เมื่อเราเปิดแอปข้อความขึ้นมา แล้วแตะปุ่มเพื่อสร้างข้อความใหม่ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา Apple ได้เพิ่มปุ่มบวกเข้ามาเพื่อเก็บเมนูคำสั่งในการใช้งานทำให้หน้าจอของแอปดูสะอาดตายิ่งขึ้น เพื่อนๆ สามารถดูภาพเปรียบเทียบกับ iOS เวอร์ชันก่อนหน้าได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เมื่อแตะปุ่มบวก เมนูตัวเลือกการทำงานจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลือกคำสั่งในการใช้งานได้ทันที เช่น การสร้างสติกเกอร์ การเปิดกล้อง การเลือกรูปภาพ เป็นต้น ในรายการตัวเลือกนี้ เราสามารถแตะคำสั่งเพิ่มเติม หรือแตะบนเมนูแล้วปัดขึ้นหรือลง เพื่อเปิดดูรายการแอปต่างๆ ที่รองรับ โดยรายการแอปต่างๆ นี้เราสามารถเลือกเปิดหรือปิดการใช้งานในแอปข้อความได้ด้วยครับ วิธีเปิดหรือปิดทำได้ง่าย ๆ ด้วยการกลับไปที่หน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนไปที่การตั้งค่าแอปข้อความแล้วแตะเลือก ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะแอปสำหรับ iMessage รายการแอปที่รองรับในแอปข้อความจะแสดงขึ้นมา เราสามารถแตะสวิตช์เพื่อเปิดหรือปิดการรองรับการใช้งานได้ทันทีครับ อยากให้แอปไหนแสดงขึ้นมาเพื่อเลือกใช้งาน หรือต้องการซ่อน สามารถทำได้ง่าย ๆ เลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ